เอ้า <laughs> อะไรล่ะนะ ตัวอะไรล่ะนะ ฮะ สวัสดีครับ ไปไหนมาลูกปี้ ฮะ ไปไหนมา ทำไมเสื้อผ้านักเรียนเละเทะแบบนั้นน่ะ ลื่น ลื่นแล้วก็ทำอะไรอีก เล่นน้ำเลย โอ้ ดูดิพุง โอ้ มาอาบน้ำทางนั้น เปิดน้ำอาบน้ำได้แล้ว <laughs> สวัสดีนะฮะ สวัสดี ก็มาดูหมูอ้วน ปวด ปวดสมองแทนแม่ ดูชุดนักเรียนแต่ละวัน โอ้ย ว่า เดี๋ยวมันเข้าไปในท่อนั่นน่ะ ท่อระบายน้ำปู่นั่นนี่ ปู่เขาตั้ง ตั้งระบบระบายน้ำอัตโนมัติไว้ สมมติว่าน้ำมันถึงตรงนี้มันก็จะระบายทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวี่ทุกวี่ทุกวัน ระบายมาตรงนี้แล้วก็ไหลมา นี่ครับ ตรงนี้ จุดด้านต่ำกว่าและสุอิสัตอีกอีกจุดหนึ่ง ก็คือประมาณว่าเราต้องการระดับน้ำ ขนาดนี้นะครับ เราก็ตั้งตั้งตั้งท่อไว้ ทำเป็นตัว L เนาะ ท่อเป็นตัว L แล้วก็หมุน อันนี้ฝังไว้หลายปีเลยนะครับท่อนี้ ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่ง ช่วงหน้าฝนนี้น้ำมันจะพุ่งเลย ไหนเอ่ย แถวนี้แหละ เป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวัน กับทุ่งนาเขียวขจี ข้าวเริ่มเขียวแล้วครับ ช่วงนี้ข้าวเริ่มเขียวแล้ว เขียวสวยงามเลย อากาศก็ดีๆนะช่วงนี้ ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะ ผมจะ ผมจะเงียบนะครับ เสียงกบเสียงเขียด บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับนี่ ยังดีขนาดนี้เลย ตอนนี้หมูอ้วนก็ไปอาบน้ำแล้วนะครับ เข้ามาในบ้าน ว่าอาบน้ำแล้วครับ อาบน้ำใช่ไหม แล้วก็เปิดไว้ในท่อด้วยเด้อ เดี๋ยวผมก็จะไป ปฏิบัติภารกิจของ อ้าวลูกพี่ไปไหนอีก
สวัสดีครับ ไปตกปลา
ตกปลา กิจกรรม วัยรุ่นเอ้า ว่ากันไป ครับมาถึงหน้าบ้านแล้ว เมียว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  เมียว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  โอ้ เจอเห็ดปวกมั่งไหมนี่ ปีที่แล้วเห็ดปวกออกหน้าแถวนี้อ่ะ หรือว่ายังไม่ถึง ยังไม่ถึงจุดมันเนาะ ตามมาที่คุณปุ้ย มีหน้าล่ะลูกชายคุณถึงได้ถือเบ็ดไป
ฮะ จะไปไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
เตรียมตัวแล้วบ่
อืม
หาอาหารบ่
อืม มันมืดมืดก็
สวัสดีค่ะ
มันมืดมืดจัง เดี๋ยวเขาจะออกไปข้างนอกนะ
ไปไหน
ไปดูงาน
ไปข้างนอก
งานอีกที่ใหม่ ใช้ไรก็เดิมหรือเปล่าไม่รู้
ทำไมต้องหรือเปล่า
ไม่รู้ไปดูก่อนสิ ยังไม่เห็นเราจะไปรู้ได้ไง
จัดของก่อน จัดของแป๊บ
จ้ะ ไปไปกันเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เออ
โอ้อาบน้ำอย่างไวปะออกไปเดินทางกับพ่อ ไปดูงานกับพ่อ
งานเลย
ไปเป็นเพื่อนพ่อหน่อยพ่อกลัวพ่อกลัวพ่อกลัว
งานเหรอ งานเหรอ
งานพ่อที่จะทำนี่แหละไปดูงาน ไปไปดูใกล้ๆแถวนี้แหละ
ช่าง งานอะไร
จะไปไหม
ทำงานอะไร
<laughs> ก็งานก่อสร้างพ่อนี่แหละ
อยู่นะ
ก็อยู่แถวนี้แหละ
โอ้สะอาดอ่ะ
อืม ไปไหม
โอ้ไม่เป็นไรเล่นเล่น
ไม่ได้เงินสะอาดหรอก
ไม่เอาเหรอ
ใกล้ๆนี่แหละ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาเหรอ ไม่ไปเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ไปด้วยหน่อยเถอะอย่าอยู่กับแม่หลาย ฮะ ไปด้วยหน่อยเถอะ
มันจะลอกคอเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่ช่วงน้ำ
ลูกอาบน้ำแล้ว
โอ้
สภาพเละเทะมาเสื้อผ้านักเรียนเจ้าไปดูโลด
อ่า
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวได้ยิ้มดิ เดี๋ยวพ่อจะทำหน้าปก
อ่า
<laughs>
วดเลยแช่เลี้ยงเสื้อหัน
อืมใช่
เปิดน้ำไว้ยัง
อย่าง
ไปเปิดน้ำไว้ถ้างั้น ถ้าไม่ไปก็ไปไปทำงานพี่บูไปตกปลาแล้ว ตัวเองไปเปิดน้ำใส่ถังไว้ทางนั้น เดี๋ยวพ่อจะไปคนเดียวก็ได้ ไปคนเดียวก็ได้
ทายแล้ว อืม
เอา เอาไอ้ยากันยุงอ่ะ แบบซองแม่ซื้อมาทา ไป พอไปก่อนทางนั้นเด้อ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม บายก่อน จุ๊บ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  <laughs> ไปแล้วฮะ ไปดูงานก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ